เซตสุดท้ายนะครับของ Rise of the Underworld Ekko นะครับ ความสามารถน่าสนใจระดับหนึ่งเลย แล้วก็เซอร์ไพรส์นิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์มากเท่าไหร่ ก่อนหน้าที่จะไปสู่ Ekko เหมือนเดิมคือการ์ดก่อนหน้านี้ เริ่มที่ใบแรกเลย
อือฮึ
Boom Baboon Baboon เป็นลิงนะครับ 2 ได้ 3 1 เมื่อ
อือฮึ
summon มันลงมาเนี่ยจะสร้าง Flame Chopper ขึ้นมือครับ
ได้แก๊กแก๊กขึ้นมือ
ไอ้แกกๆตอนแรกอ่ะ ผมเข้าใจผิดด้วย ผมนึกว่ามันได้ <laughs> Mega Death Rocket
เพราะบนหลังมันคือ Mega Death Rocket มัน gadget ของจริงหมดเลยนะที่บนอยู่บนตัวมันอะ Flame Chopper ก็ของจริง Super Mega Death Rocket ของจริงข้างหลังนั่นก็แค่ Excited
ใบนี้ครับ Flame Chopper เมื่อทิ้งมันจากมือแล้วก็ลงมาแกกแกก202 ลาก ถามว่าน่าใช้กับ Discard Aggro ไหม ถ้าเป็นใบนี้ใช่ไหม
ใช้ได้ครับน่าใช้ไหมนี่ผมตอบยากเพราะมันไม่ค่อย
มันใช้คำว่าใช้ได้มากกว่า ไม่ได้เชิงแบบว่า เอ้ย ใบนี้น่าใช้
<laughs> ไม่น่าใช้ครับ
อะไรประมาณนั้นแหละ
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับใส่มาปุ๊บแล้วก็ทิ้งไอ้ที่ได้มาได้ครับ generate value
เหมือนเป็นใบที่แบบ generate card เอามาทิ้ง ซึ่งใบที่ทิ้งก็สามารถนำมาใช้ได้ต่อ แต่ว่า Flame Chopper เนี่ย มันดีที่สุดอะกับ deck aggro ไง กับ deck ทั่วไปมันอาจจะไม่ได้มี
อือฮึ
Impact เท่าไหร่ ก็มันก็แค่ได้แค่ลากอะแกกๆอะลากตัวละครตัวอื่นให้มันไม่สามารถนำมาบล็อกตัวที่เราต้องการได้แค่นั้นเฉยๆครับมันไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น
อ่า ถ้าถามว่าใช้ทำไมใช่ไหมครับใช้เพราะปกติทิ้งการ์ดเราเสียการ์ดหนึ่งใบในมือไงอันนี้เราไม่ต้องเสียไงแล้วมันจะกลายเป็นทรัพยากรไปนึกถึงเวลาปกติที่เราใช้ไอ้นั่นนะครับไอ้ตัวสี่ที่มันได้เห็ดสองใบขึ้นมือแล้วเราเอาเห็ดมาทิ้งอ่ะประมาณนั้นแหละครับแต่แทนที่จะทิ้งเห็ดไปเฉยๆเราได้แกะๆเข้าสนามด้วย
มันก็อยู่ที่ว่าจะจัด deck แบบไหน ที่จะใช้มันหรือเปล่า หรืออาจจะไม่มีก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าใบนี้จะถูกไปบรรจุใน deck ไหนหรือเปล่าใบถัดมา
อือฮึอือฮึ
อันนี้เนี่ย ยากเลย <laughs> Glorious Evolution Spell Slow Cost 10 การ์ดเราทุกใบเนี่ยจะมี cost น้อยลง 1 แล้วก็มี Augment ซึ่งจะเปลี่ยนเป็นถูก create โดย Glorious Evolution แล้วก็เป็น text ทั้งหมดเลย มันไม่เชิง create การ์ดใหม่ปะ ถ้ายังติดเห็ดอยู่
create การ์ดใหม่ในเทคเก่าบอกว่า
ก็ยังเหมือนเดิมหรือเปล่า
create การ์ดใหม่เลยแต่เขาคงกลัวคนมึนก็เลยเปลี่ยนเป็นอย่างนี้อ่า
ถ้ามัน create ใหม่ หมายความว่ามีเห็ดอยู่ เห็ดหาย ใช่ไหม
ด้วยเท็กซ์ใหม่คือเห็ดไม่หายนะอย่างเงี้ย
เหมือนเขียนแค่ว่า มันถูกสร้างโดย
อ่า
Glorious แต่ว่าถ้ามันถูกสร้างอย่างนี้เนี่ย
replace your deck with an exact copy of themselves ใช่ไหมอย่างนั้นอ่ะอย่างนั้นคือเห็ดไม่ก็เห็ดไม่หายมัน
ใช่ใช่ใช่
exact copy ก็ไม่หายอยู่ดีป่ะเพิ่งนึกได้
อ๋อ
มันคือการ์ดเดิมเรานั่นแหละแต่เขียนว่าถูก created by ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่จริงๆไงมันยังเป็นการ์ดเดิมอยู่อะนะครับออกกับมัน exact copy อะ copy ที่มีเห็ดแปะอยู่อ่าอ่า
ทีเนี้ยใช้ทำไม
ใช้ทำไมใช่ไหมอ้าวหนึ่งราคาลดลงหนึ่งสองวิกเตอร์ level up ง่าย
10 mana
ไม่ใช่วิกเตอร์ level up คืองี้ มันไม่ใช่ใน deck วิกเตอร์นี่มันไม่ใช่-1นะนี่มันคอ-2เลยนะ
ก็ใช่เพราะว่าการ์ดที่ถูก create การ์ดที่เป็นการ์ด create เนี่ย cost จะลดลง1ถ้ามีวิกเตอร์ยืนอยู่ แต่ไอ้นี่มัน
อ่า
cost 10ไง10 ที่ไม่ได้อะไรเลย
ใช่ไอประเด็นคือกูจะมีชีวิตอยู่ถึงตอนล่าใบนี้หรือเปล่า
เออ แล้วไม่ใช่อะไรไล่ปุ๊บแล้วยังรอดอยู่หรือเปล่า
แล้ว แล้วไม่พอ ไม่พอตอนล่านี่เสีย tempo อีกกูไม่ทำอะไรเลย turn นี้
มันไม่รู้ดิ คือมันมีวิธีที่จะไล่ใบนี้แบบคุ้มๆได้ปะแบบอาจจะ cost น้อยลงกว่านี้เป็นไปได้ไหม
ลดค่าไล่ spell ลดค่าไล่ spell ทำไงวะไม่เคยทำ
ทากอนพี
Dragon Peak
คือมัน cost 10อะมันไม่น่าใช้อะ แต่แบบมันดีต่อวิกเตอร์ แล้วก็อาจจะจัดเป็นวิกเตอร์ วิกเตอร์ธรรมดานี่แหละ อาจจะไม่ใช่วิกเตอร์ไฮเมอร์ด้วย คือมันจะมีการ์ดที่เป็นเล่นกับ tech อยู่เนาะก็คือ Adaptatron ตัวเนี้ย
อือฮึแต่ถ้าเล่น Adaptatron ด้วยเนี่ยแล้วเราลง Elusive ทีเดียวนี่ Elusive ทั้งบอร์ดเป็นโซอี้เลยนะคะนี้
ก็ดูแรง แต่อย่างที่บอกครับว่าไม่รู้อะไม่รู้ว่าจะใช้ยังไง
เออ
คือมันออกแนวไปทางมีมมากกว่า meta มากกว่าเอามาใช้จริง อ่ะ ใบถัดมา Shifting Sands เป็น slow cost 6ของชูริมาครับ deal 4 damage ใส่ unit unit คือฝั่งไหนก็ได้ ฝั่งเราก็ได้แต่
อือฮึ อือฮึ
ไม่รู้เพื่ออะไร ส่วนใหญ่น่าจะยิงอีกฝั่ง
<laughs>
Summon 2 Sand Soldier Sand Soldier ก็ทรายโง่ปะใช่ไหม ทหารทรายโง่ๆ
อืม
ตัวนี้
yes
1-1 โง่ๆ คือใบเนี้ยผมรู้สึกว่า cost มันเยอะไปหน่อย มันได้ 4 ก็จริงแต่แบบ
อืม
ผมว่า cost มันเยอะไปหน่อย
คืองี้คือถ้าผมอยากยิงใครเนี่ยผมไม่ Shifting Sand ว่ะบงไปเลย บงไปเลยรออะไร ถูกกว่าด้วย
ก็ใช่
ได้โบนัสด้วย
ก็ใช่ มันอาจจะไม่ถึง 4 แต่ว่ามันก็บางทีอาจจะเกินมากกว่า 4 ขึ้นอยู่กับว่าจะใช้กับตัวอะไร ก็เข้าใจได้ว่าชูริมาไม่มีการ์ดยิง ก็มี Weight of the Judgment ที่แบบว่ายิง 7 ถ้าเป็น follower เนาะก็เหมือนเป็นการเสริมการ์ดยิงแหละครับ เสริมการ์ดยิงให้กับชูริมาในเชิงของโมโนชูริมาใบเนี้ยก็อาจจะใส่ได้ แต่ผมไม่คิดว่ามันต้องใส่ในสล็อต
ใส่ให้อาเซียเลยว่าอัพ question mark
เท่าไหร่ ใส่แล้วเอามาใช้ยิงตัวหนึ่งทิ้ง แล้วได้ตัวบล็อกอีก 2 ตัวเพื่อยื้อ turn ไปอีก turn หนึ่ง ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับใช้ตอน
อ๋อ control value อย่างเงี้ยนะเออก็โอเคก็โอเค
turn บล็อกอะไรเงี้ย ประมาณนั้นน่ะ คือถ้าใช้ท่านั้นน่าจะคุ้มที่สุดสำหรับใบนี้ คือใช้ turn ป้องกันครับ เขาลงมาตัวหนึ่งเรายิง
อืม
4 ใส่ตัวหนึ่งคุ้มๆของเขาแล้วเราก็เอาตัว Sand Soldier เอามาบล็อก 2 ตัว นั่นน่ะน่าจะเป็นท่าที่คุ้มที่สุด
อืม
ถัดมา
อืมอืม
Treasure Seeker อันนี้ชูริมาเหมือนกัน 1 ได้
อืม
2 1 ครับ เมื่อมันลงมาจะสร้าง Waking Sand
Waking Sand ไอเรียก52อ่ะเออ
ก็คือได้ใบนี้
คือปกติอ่ะเราไม่ใส่
ขึ้นมือ
deck กันแน่นอนเพราะแม่งไม่รู้จะใช้ทำอะไรแต่ถ้าได้ฟรีอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ
ใช่ ใช่
อาจจะมีแอปพลิเคชันนะ
ก็น่าสนใจครับน่าสนใจเพราะว่าไอตัว Viking Sand ก็แรงอยู่เนาะมัน
อืม เออ
5-2 อ่ะเอามาใช้ตีก็จุกเอามาใช้บล็อกก็ได้อีกฝั่งก็จะไม่กล้าเอาตัวใหญ่ๆมาตี
เออ
อ่ะถัดมาครับ The time has come ชอบการ์ดใบเนี้ยผมชอบความน่ารักของการ์ดใบเนี้ย
อือฮึอือฮึ
Spell Burst 5 mana บอกว่า Summon Clockling ซึ่งถ้าเราได้ทำการ predict ไปแล้วใน turn นี้จะ Summon Clockling 2ตัว
ไม่ใช่ใน turn นี้
เอ้ยในเกมนี้
พวกที่เรียก landmark ไปแล้วรอบนึงอะไรเงี้ยเหมือนชิปอ่ะ
เออเหมือนเดิมอ่ะ
อืม
ได้เวลาแล้วลูก
นะ
<laughs> The time has come ชอบอ่ะชอบชื่อการ์ดอ่ะเอฟเฟกต์มันก็ดูน่ารักดี น่าใช้ขนาดไห้นก็
อันนี ความน่ากลัวมันจะคูณสองไปเลยถ้าเกิดมีวอนยิปในสนามนะ
ใช่มันก็จะ
ห้า mana 4/4สองตัวตี burst อ่ะ
แต่เราจะเล่นวอนยิปเหรอ
อ้าวก็ถ้าจะเล่นก็เล่นคอร์สหนึ่งไปเลยเล่นคอกลิงเล่นวอนยิปไปเลยแซนโซเยอร์
คือ feeling ของการ์ดใบนี้ครับมันจะเหมือนคุณใช้ Ryzen Mid อะที่ summon Mist Raid แบบ Blurst อะมันน่ากลัวแบบนั้นน่ากลัวยังไงคือตีแบบ
อือฮึ
Blurst อะอยู่ดีมี Cloaking น่ารักน่ารัก2ตัวกระแทก Nexus อะ
ตีแบบ burst กันแบบ burst ได้หมด
ใช่อันนี้คือ ท่าโหดๆของมันนะครับ แบบเอ้ยไม่มีตัวบล็อกว่ะตีเลยละกัน The time has come Cloaking ไปบล็อกพวกมันโอเคนะครับ
อือฮึ
แต่ใส่กับ deck ไหน
ก็บอก แล้วว่าต้องวอนยิปมันไม่มี
deck predict ไหม
deck ใส่ มันต้องเล่นวอนยิปเลยต้องเล่น
Ekko
deck คอร์สหนึ่งเลย ไม่งั้นมึงจะใส่มาทำอะไรห้า mana ได้สองสองสองตัวเนี่ย
นั่นนี่ครับ
มันมีแอปพลิเคชันนะมันไม่มี
<laughs>
มันต้องเล่นกับ deck วอนยิปครับห้า mana 4/4สองตัวนี้แรงเลยครับ
ใบถัดมา Level Roll และมาคอร์ส5ของ Bilgewater ครับ เมื่อไอเนี่ยทำการ count down ลง ก็คือเมื่อเริ่ม turn เนาะมันจะ
อือฮึ
count down summon
อือฮึ
cost 1แบบ random โดย count down 2 turn คือจะทำให้ตัว
อือฮึ
cost 1บนสนามทุกตัวเนี่ยบวก2บวก1และ fearsome ครับ
อันนี้จ๊อบเปิดรูปเต็มดูอันนี้เป็นสถานที่เกณฑ์คนที่รับสมัครอะที่รับสมัครอะที่เรียกได้ตัวคอนหนึ่งทุกครั้งที่เขาดาวคือเกณฑ์คนเอาเด็กมาฝึกงาน
อ๋อมันเป็นร้านที่ทำเป็นเรือนี่หว่าตอนแรกก็นึกว่าเรือ
เออเรือมันเป็นล้านพอเข้าดาวสองคืออะไรคือเด็กฝึกงานเสร็จแล้วเลยได้บวกสองบวกหนึ่ง
และไอ้พวกนี้
fearsome น่ากลัวเลย
อ๋อมี story
อืม
ไอ้ยา ชอบชอบชอบมี story อ่ะเชิงการใช้งานจริง
อืม วอนยิบครับ
<laughs> วันยิบอีกแล้ว
วอนยิบ
วันยิบอีกแล้วเหรอ
ไม่อันนี้ ไม่ต้องวอนยิบก็ได้เล่นเล่นกับไอ้พวกคอร์สหนึ่งก็ได้ครับตัวไอ้232บวกพลังคอร์สหนึ่ง
ก็ได้แหละมันเป็นตัวไอ้นี่นี่เป็นหัวหน้าที่รับสมัครอยู่ตรงนั้นพอดีด้วยก็เล่นกับหัวหน้ามันอะ
ก็ได้
ก็โอเค
อือฮึ
โอเคแหละมั้ง คือมันไม่ใช่ deck ที่น่าจะเป็น meta แน่นอนอะมันเป็น deck นอก meta ครับถามว่า cost 5เยอะไปไหมก็เยอะ แต่ถ้า deck จัดมาเพื่อมัน ก็เก่ง รอดูครับว่าจะมีคนจัด deck นี้มันหรือเปล่า มันต้องมีแหละ แต่ใช้ได้จริงขนาดไหน อันนั้นต้องรอติดตามชมใน meta อีกที แต่จากที่คิดคือมันเป็น deck นอก meta deck หนึ่ง deck นอก meta มันไม่ได้หมายความว่ามันกากนะ แต่หมายความว่าคนเล่นน่ะน่าจะไม่เยอะ น่าจะไม่ได้ popular win rate อาจจะสูงกว่าหรือต่ำกว่า 50%ก็ได้ เพราะเอาจริงๆ deck meta ก็แค่เป็น deck ที่มีคนเล่นเยอะๆ และ win rate มากกว่า 50%เล่นยังไง rank ก็ขึ้นอ่ะประมาณนั้น
อือฮึอือฮึ
อ่ะไปการ์ดใบถัดมาที่ผมชอบไอเดียเหมือนกัน
ใช่
Line Up เป็น skill ไม่ใช่ skill ของแกงแพงปะมันเป็นเสียงพูดของแกงแพงเวลามันตั้งถังอะ Line Up
Line up line up คือตั้งมันมาเรียงเรียงกันอ่ะ
เออเป็น Burst Spell นะครับข้อ2 Summon Powder Keg ครับ แล้วสร้างตัว Knock Him Down ขึ้นมือ Knock Him Down คือใบนี้ครับ
อือฮึ
skill
อือฮึ
เป็น spell cost 1 slow จุดไฟอะ deal 1 damage ใส่อะไรก็ได้ คือถ้าใครเคยเล่นแกงแพงอะมัน
อือฮึ
feeling เหมือนเล่นแกงแพงเลย ตอนเราปาถังอะมันเป็นความเร็วที่เร็วมากนะครับ แต่พอเรากำลังจะยิงอะอีกฝั่งก็สามารถที่จะมานั่งแบบ เฮ้ยจะยิงยังพอยิงปุ๊บอาจจะขัด ซึ่งการจะยิงถังก็เป็น slow เนาะให้อีกฝั่งมีโอกาสขัดได้ อะไรแบบเนี้ย แต่ถ้า คุณใช้ warning shot อีกฝั่งก็ขัดไม่ได้ใช่ burst ตู้มหายไปเลย เออ ก็ขัดไม่ได้ครับ
ไออันนี้เนี่ยถ้าใช้แค่ตัวมันเองเฉยๆอ่ะผมจะบอกว่าห่วยครับ Mystic Shot ที่จ่าย3แล้วเป็น slow อันเนี้ยเรียกห่วยครับ แต่ว่าถ้าเราใช้แอปพลิเคชันอื่นๆอ่ะอันเนี้ยอาจจะดีได้เช่นสมมติเรา line up เรา Withering Wail แรงไหม
แรงยัง
แล้วค่อย knock him out อะไรก็ได้อีกหนึ่งอ่ะยิงอะไรก็ยิงไปเถอะ
ลองคิดท่านี้นะ เราใช้ Wail ไปใช่ป่ะ อีกฝั่งใช้ spell อะไรสักอย่างสวนมาจน
อ่า
mana หมดแล้วไม่น่าจะใช้ spell อะไรได้แล้ว เรา line up สวน เท่ากับว่า Wail เราอะยิง2เลย จังหวะนั้นอะแต่ว่าท่านั้นมันอาจจะ advance ไปหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าคนที่กะจะเอา2 damage ก็คงจะ Wail แล้วตามด้วย line up อยู่แล้วเนาะ
เอา Fortune ตีอะ line up Fortune ตี
<laughs> เฮ้ยแต่มันเป็นการ์ดที่น่าสนใจนะ
Fortune ก็สองเจ็บไป
ผมค่อนข้างที่จะชอบ
อ่า
concept ของการ์ดใบนี้มากๆเลยนะครับ Mystic Shot Version Slow
อืม ถ้าใช้เฉยๆยังไงก็ไม่คุ้มครับต้องหาท่าเล่นเอา
ถ้าการ์ดมันอย่างเดียว
Fortune ตีเอาแกงแพงตีนึกไปดิ
การ์ดใบถัดมาครับ
อืม
เอลหนัก <laughs> มัน
Volunteer มันอะ
หน้าตามัน
หน้ามันดูเวอร์เวอร์อะดู art เต็มก็แบบกูมาทำอะไรที่นี่
เนี่ยแล้วมีคนอยู่ข้างหลังคือ นี่มี Ekko อยู่ตรงนี้กับอันนี้คือ เพื่อน Ekko เพื่อนสาวเนี่ยนะครับสองคน <laughs> อันนี้ กูฉันมาทำอะไรที่นี่
เออ
<laughs> ชอบชอบชอบ
เป็นตัวลูกด้วยนะเป็นตัวลูกมันด้วยนะ
เรามาดู lnorin นะครับ ก็เผื่อสำหรับใครที่สงสัยว่า lnorin คืออะไร lnorin คือ
อ่าวัว
นี่ครับวัวครับ นี่คือเอลหนักครับ หน้าตามันเป็นงี้ แล้วก็มีเอลหนักอีกตัวหนึ่งชื่อว่า Truth of Elnuk อันนี้เป็นเหมือนจ่าฝูงนะครับ ความสามารถมันคือ เมื่อมันลงมาจากมือเนี่ย จะเอาเอลหนักที่อยู่ top deck อะเรียกมันลงมาทั้งหมดเลย ซึ่งก็จะเรียกไอเนี่ยออกมา มันเคยเป็น deck meta ด้วยนะช่วงหนึ่ง
สมัยแต่ก่อนเป็น
แบบ
meta นะให้เห็นว่าเป็นมีมแต่ก่อนนี่ deck meta เลยครับ
โหดนะ เมื่อก่อนมัน top 10ใบ ซึ่งโอกาสติดมันเยอะกว่าตอนนี้มากอะแบบบางทีลงไอเนี่ยเอลหนักมาทีประมาณแบบ2-3 ตัว
อ่าฮะ คือไม่ต้องคิดไกลก็ได้ขอแค่มีไอตัวทูบเอลหนักแล้วเอลหนักอะไรก็ได้อีกสองตัวแค่นั้นอะ turn ห้าแต่ก่อนทำได้แค่นั้นคือหรูสัตว์แล้วครับ
ก็ถือว่าเป็น deck ที่แบบมีคนเล่นจริงๆนะครับ อันเนี้ย ทีนี้เรามาดูเอฟเฟกของ น้องเอลหนัก <laughs> volunteer นี้แปลว่าอะไรนะ ลืม
อาสาสมัคร
อาสาเอลหนักอาสาสมัครมันอาสาจริงปะเนี่ย
กูว่าโดน warp มาเอ็กโคเล่นเอ็กโคเล่นชัวร์
บอกว่าเมื่อลงมานะครับ
อาสาก็เฟียละ
<laughs> เมื่อลงมาถูก summon จะสร้างเอลหนักแบบ random ขึ้นใน top 6 การ์ดของ deck ก็คือลงไอเนี่ยได้เอลหนัก 1 ตัวแบบสุ่ม เป็นเอลหนักอะไรก็ได้ใช่ป่ะ
เอลหนักแบบสุ่มตัวมันเองก็ได้
เออ ก็มีอยู่ 3 ตัว ซึ่งก็จะอยู่ top 6 การ์ด เราก็สามารถที่จะใช้ Truth of Elnuk ดึงมันออกมาได้เลยนะครับ ในกรณีที่มือเราสวยๆ เรามีไอ้นี่ แล้วเราก็มี Truth of Elnuk อยู่ เท่ากับว่าเราได้เอลหนักแน่นอน 1 ตัว
ถ้าไอเนี่ยโดนเรียกมาจากทูเอลเอลหนักเราก็ได้เอลหนักขึ้น deck ต่อนะ
ก็คือวน loop อะครับ เพราะว่ามันแบบ when I am summon อะเฮ้ย มันเป็นตัวทรัพยากรที่ อย่างนี้ deck ไม่มีหมดปะเนี่ย
ถ้าเกิดได้ตัวมันเองเรื่อยๆใช่
ใช่ เออ มัน random นี่หว่า ถ้าได้ตัวมันเองเรื่อยๆ
มันมีสามตัว
เออ ก็1ใน3อะครับ1ใน3วนไปเรื่อยๆ แต่ถ้าถามว่าอยากได้อะไรมากที่สุดก็คง <laughs> บูเอลหนักแหละ
จริงๆแล้วผมมีคำถามไอเนี่ยมันเป็นลูกเอลหนักใช่ไหม
อือฮึ
อันนี้มันเป็นลูกเอลหนักนะ
อือฮึ
ลูกเอลหนักเป็นสามสามนะสามสี่ ทำไมเอลหนักเป็นกองทัพถึงเป็นสามสามอ่ะ
เอาหน่าแก่แล้วแก่แล้ว
อ่ะอ๋อ
แก่แล้ว โทษทีแก่แล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
แก่แล้ว
สมัยหนุ่มๆสมัยยังเด็ก เด็กๆสามสี่โตแล้วสี่ห้าแก่แล้วสามสาม
เออ ไปตามไว้ สังขารมันไปตามไว้
อ่ะ
ตัวนี้ stat value ด้วยครับ3ได้3 4เท่ากับหมีเลย
ขอเอลหนักมากกว่านี้ตัวหนึ่ง
เฮ้ย จริงๆน่าเล่นเลยนะ ถ้ามีอีกตัวหนึ่งอ่ะ มันจะเล่นเป็น deck เอลหนักได้เลยนะ
เออ แต่ไม่ควรจะเกินสามตัวนะครับเอ้ยไม่ควรจะเกินสี่ตัวนะเพราะสี่ตัวนี่เท่ากับมี12ใบใช่ไหมถ้ามีห้าตัวเป็น15ใบอัตราได้มันจะเยอะเกินไปละกูว่า
แล้ว
meta เลย เยอะเกินไป
<laughs> ตัวเนี้ยมันเป็น Legion Piltover เนาะ มันก็จะมี
ใช่
การเล่นแบบ Copy นะครับ Copy ลง
อ่าใช่
deck Counterfeit
ก็สมัยที่เป็น meta ก็คือเล่นอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ
ผมจำไม่ได้แล้ว ลืม
สมัยที่เป็น meta ก็เล่นกับพิวโรเวอร์แล้วเคาน์เตอร์ฟิตเมลหนักเข้า
เก่ามาก
deck เยอะ
เออ แล้วก็ลง Troop เอาไว้หนักทีหนึ่งก็ตูม
ๆเออ
อ่ะ ใบถัดมาครับ Time Winder ครับ ใบนี้เป็น Static Shock Version Ekko แค่ต้องทิ้งการ์ด1ใบ deal 1 damage ใส่ศัตรูหรือ Enemy Nexus แล้วก็ deal 1ใส่ Another
ไอ้
แต่อันนี้คือเทคมันเป็น
ไอ้
อ๋อ and 1 to another ก็คือเหมือนกันเป๊ะ เอ้ย เดี๋ยวนะ then กับ and ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ
อือฮึ
แล้วแปะ แปะ อ่ะ แล้วกดโอเค มันคือ Static Shock เว้ย ซึ่งพอมีตัวหนึ่งอ่ะตาย มันก็ยังยิงต่อครับ
อ๋ออ๋ออ๋อจบจบจบไม่เหมือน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 ละสมมติถ้ามันเป็น
เนี่ย
and ใช่ป่ะถ้าเราจิ้มบาร์บี้สองตัวถ้าเป็น
เออ
and ตายคู่ถ้าเป็น
อ่า ฮะ
then ตัวหนึ่งจะไม่ตายเออ
เข้าใจเข้าใจ เออ อันนี้รู้แล้ว รู้แล้ว รู้แล้ว โอเค ว่า then เนี่ย
อ่า
มันต่างกับ and ยังไง โอเค Barkbreed คือตัวที่บอกว่าครั้งแรกที่มันเห็นเพื่อนตายเนี่ย มันจะบวก2บวก2ถ้าเราใช้ Static Shock ใส่ Barkbreed มันจะหายไปพร้อมกันปึ้ง แต่ถ้าเราใช้เป็นตัว Time Winder ตัวแรกหายตัวที่2 buff กลายเป็น 3 3 มันก็เลยไม่ตาย มัน case by case อะผมว่าอันนี้มันคือ case by case ว่ะ ว่าแบบมัน and กับ then จะต่างกันยังไง แล้วแบบ and กับ then อันไหนดีกว่าอย่างเงี้ยไขปริศนาครับ
อืม
จบสำหรับ Time Winder ไปใบถัดมาคือ Drop Border เป็น 1 และ 1 3 Drop Border เป็นตัวที่บอกว่าถ้าเราเห็นมันในการ
อ่าดอกบอร์เดอร์
predict เรียกมาเลย 1 ได้ 1 3 นะครับ stat ค่อนข้างหนา 1 ได้ 1 3 มันออกแนวหนามากกว่าสำหรับคอร์ส1อะนะผมว่าก็โอเคแล้วล่ะผมว่าก็โอเคแล้ว
ใช่แต่อันนี้จริง อันนี้จริง attack มันก็ไม่ควรจะมากกว่านี้ถ้ามันเป็น1-2-2มันจะค่อนข้าง broken เลยว่าเราได้ฟรีนะ
ใช่ ก็ 1 ได้ 1 3 เหมือนเอามาใช้ในการแบบรับมือเอามาบล็อกมันก็ โอเคครับ ใบถัดมา
อ่าฮะ
อันนี้ใบโกง โกงเก่งเลย ใส่ได้ทุก deck อะที่เล่นไม่ดิ ทุก deck อะ <laughs> time trick predict และจั่วหนึ่งเหมือนคุณ predict อะหาการ์ดอะแล้วคุณจั่วเลย
อือฮึ
deck ที่มีพีโทเวอร์ใส่ได้หมดเลยไอเนี่ยเป็นใบสามัญประจำพีโทเวอร์ไปแล้วครับ เดี๋ยวรอดูครับว่าใบนี้จะทำให้พีโทเวอร์ strong ขึ้นขนาดไหน แต่ผมบอกเลยว่ามาก ใบถัดมาครับ
อืม
เป็น practical perfectionist แปลว่าอะไรครับอันนี้
perfectionist อือฮึ perfectionist คือคนชอบความสมบูรณ์แบบอะ
ใช้ได้จริงแล้ว perfect
ดูรูปเต็มนั่นนั่นเขาจะเฟซก๊อปปี้นะครับ
รูปเต็มเหรอ ผมชอบหน้า lnuk ว่ะ
เขาจะเฟซ
ผมโคตรชอบหน้า lnuk เลย เปิดมาที เงย
เออ
กูว่าทำอะไร มันไม่ได้อาสาสมัครแน่ๆอ่ะ มันกินหญ้าอยู่แน่ๆอ่ะ จริงๆ ฉันอยู่กับพ่อฉัน แน่ๆ
เขาจะเฟซก๊อปปี้อะในรูปจริงๆอะมันจะมีฉายลงอันหนึงแล้วก็ฉายก๊อปอันหนึงใช่ป่ะเหมือนกันเลยครับ
นี่ไง อ๋อ นี่สแกนใช่ไหม แล้วก็
อ่า
ก๊อปออกมา ส่วนอันนี้ ตัวนี้สแกน ตัวนี้ทำ
อืมกำลังก๊อปอยู่
อันนี้คือทำของก๊อป
เอฟเฟกก็เลยเป็นเขาจะเป็นก๊อปปี้เลยไง
เอฟเฟกของนางก็คือ
เกือบแล้วเกือบเหมือนเลย
เมื่อเล่นจะทำการ predict แล้วก็จะสร้างการ์ด3 Copy ให้กับการ์ดที่เราเลือกไป ผมชอบนะ ชอบลักษณะหน้าตาที่เขาออกแบบมา เอ้ย เราทิ้งไหม ทิ้ง waifu คนเก่าดีกว่าไหม waifu คนเก่านี่ดูท่าไม่ได้ถูกดันเลย Imperial เนี่ย Riot ดันแต่ C tier เปลี่ยน waifu แล้วกันนะครับ ใบนี้
อืม
น่าจะเล่นกับ lnuk ได้เลย แต่ถ้าจะเล่นกับอย่างอื่นอะอะไรก็ได้เหรอ whatever copy Ekko 3ใบ
มันแต่ โอ้ โอ
อ่าฮะ
้
Copy แชมเปี้ยนมา3ใบ
Chrono Break ไงเพราะว่าไอเอ็กโคมันเอา Chrono Break ใส่ deck ใช่ป่ะ
อือฮึ
เราก็ก๊อป Chrono Break ใส่ deck เพิ่มแล้วได้ Chrono Break มาอยู่บน deck ด้วยเลยเนี่ย
ก๊อปคาฮิริเอาไปไกลๆเลยนะไอตัวนั้นนะ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้ครับคาฮิริอ่ะก็ตามที่ผมบอกไปเนาะว่าคาฮิริอ่ะคุณมีแค่3ใบอ่ะเปอร์เซ็นต์การติดอ่ะมันน้อยคุณก็ต้องเพิ่มจำนวนก็ใช่ใบนี้เพิ่มจำนวนได้ครับแต่ไม่เล่นดีกว่าวะ
<laughs>
อ่ะเราไปดู Ekko กันต่อเลยนะครับ Ekko ปึ้งออกมาสดๆร้อนๆเป็น
อือฮึ
4ได้ 4-2 ครับ Quick Attack
อืม
เมื่อได้ strike จะสร้าง time trick ที่เป็น Fleeting ขึ้นมือครับเท่ากับว่าตีปุ๊บได้จั่ว1และจั่วสิ่งที่ตัวเองต้องการด้วยเพราะว่า
อืม
predict ก่อนที่จะจั่วซึ่งถ้าคุณไม่พอใจสิ่งที่ predict มาคุณก็แค่กด skip แล้วก็เลือกจั่วแบบโดยใช้ชะตากรรมนำพาเพราะมันก็คือการสับ deck ปัญหาอยู่ที่ว่า Ekko เลือด2
เออ
มันบางมากๆครับถ้าเทียบกับ value ของ cost 4มันก็ ความสามารถมันเก่ง ต้องบอกเลยว่าความสามารถมันเก่งแต่ตัวมันบางมากนะครับลงมา Mystic Shot พิว Mystic Shot มี please อย่างเงี้ยแล้วคือคุณคิดสภาพ
อือฮึ อือฮึ
mana 4มันมีอะไรมากกว่า Mystic Shot อยู่แล้วอ่ะ
<laughs>
หรือไม่ก็แบบการลากหรือว่าการทำอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันมีตัวที่สามารถฆ่า Ekko ได้อยู่แล้วนะครับค่อนข้างน่ากลัวก็ชูริมาก็ดีเลิกก็ดี Vulnerable แปะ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 จบ Ekko ไม่ได้เกิด
มันจะดีนิดนึงที่ Ekko level up ง่ายเพราะมันไม่ต้องเห็นเอง
Ekko จะ level up จากการที่เราทำการ predict ไปแล้ว 5 ครั้งขึ้นไป
อืม
แล้วเมื่อ
อ่า
Ekko level up ก็คือแบบคล้ายๆลิซันดาต้องลงไปบนสนามเพื่อให้มันโชว์การ level up ของมันนะครับ
อือฮึ
จะทำการสร้าง Chrono Break เข้าไป 3 ใบใน deck
สนับสนุนให้เรา predict ต่อหลังจาก Ekko level up แล้วจะได้ Chrono Break ง่าย
Chrono Break คือใบนี้ mana 3 slow ครับ เป็นการ์ด create ไม่สามารถใส่ได้จริงไม่มี rarity ชุบเพื่อนทั้งหมดที่ตายในรอบนี้แล้วได้ rally Hollowing ผสม Relentless Pursuit
ๆแต่ Halloween แบบไม่
Feeling
ephemeral ด้วยนะ
จะว่าไงดี Mist Call กับ Relentless Pursuit
<laughs> มิสคอแม่งทุกใบเลย
Mist Call แบบหลายๆใบถือว่า เป็นใบที่ดีถ้าเรามีบอร์ด
ดีครับแค่เรา control ไม่ได้ว่ามันจะอยู่ในมือเราตอนไหนจริงเราก็ไม่ยากขนาดนั้นครับเพราะ
เงื่อนไข
Ekko level 2คือ stride แล้วได้ time trick แบบคอศูนย์เลย
ซึ่งคุณจะสามารถหาของที่เป็น Chrono Break เอามาใช้ได้ก็ predict แล้วก็จั่ว คือ Ekko ร่าง2เนี่ย ผมว่าเก่งมากอะมันไม่มีแชมเปี้ยนตัวไหนที่ช่วยในการจั่วได้เก่งขนาดนี้ถ้าเทียบจิงกับ
ตีจั่ว
Ekko จะว่าไงดีความสามารถของจิงใช้ง่ายกว่าแต่ความสามารถของ Ekko มัน มันแรงกว่าตรงที่มันไม่ได้จั่วแบบจั่วมั่ว
อ่าความ
มันจั่วสิ่งที่ตัวเองต้องการ
commitment ในการจัด deck Ekko น้อยกว่าด้วยครับแค่ต้องใส่ predict ก็เออ
การเล่น deck จริงอ่ะคือเราต้องจัด deck ให้มันทิ้งการ์ดรัวๆได้
อืม
การเล่น Ekko คือเราต้องใส่การ์ด predict เพิ่มเพื่อทำให้ Ekko อะ level up ซึ่งมันก็
หรือถ้าอยากมองโลกในแง่ดีก็คือ
ไม่ได้ยากอ่ะ
Ekko ตีมันก็ได้ predict แล้วป่ะ
ก็ใช่ เพราะว่า time trick คือการ predict ถ้าพูดแบบดิบๆ คือ Ekko ตี 5 ครั้ง level up
<laughs>
แต่ถ้าถึงขนาดนั้นเรายังไม่แพ้อีกเหรอ หรืออีกฝั่งยัง
เรายังไม่ชนะอีกเหรอด้วย เกมยังไม่จบอีกเหรอ
<laughs> อีกฝั่งยังเล่นอยู่หรือเปล่าอันนั้น ไปดูการ์ด spell ประจำตัวของ Ekko คือ Call Shot ครับ
คอช็อตอือฮึ
สามารถใส่ได้เป็น Epic ด้วยนะ Epic เพราะว่ามันจ่าย
อืม
2 และจั่ว1จั่วอีกแล้ว และสร้าง
อืม
Parallel Convergence ใส่เข้าไปใน deck Parallel Convergence คือ
อ่าฮะ
Slow cost 4 จะตีแบบ Free Attack ด้วยตัว Ephemeral ที่เป็น Copy เป๊ะๆของเพื่อนเรา
อ่าฮะเหมือนตีทั้งบอร์ดแต่เราไม่ได้ไปอะครับอืม
แรงถ้าเรามีบอร์ด
อันนี้แรงครับ
ก็เงื่อนไขเดิมอะเพราะว่าผมรู้สึกถึงความแบบว่า
อ่าอ่า
Ekko มันเลือด2ไง Ekko ไป Hello ปัง ตาย จบ แล้วถ้าเราเป็น Piltover Piltover ไม่มีการ์ด Protect ครับ มีใบหนึ่งที่ผมเห็นว่า Protect ได้คือ Suit Up แต่เอา Suit Up มา Protect จริงเหรอ กับ Ekko อะที่มันได้ attack 4อยู่แล้ว ผมว่าก็ไม่น่าใส่เท่าไหร่ คือเราต้องหาจังหวะลง Ekko ดีๆอะไม่งั้นแตก
ต้องคู่ลีเจียนดีๆแล้วอย่างนั้นอะจะเอา protect อะ ไอโอเนียชูริมาว่าไป
แต่ว่าถ้าจะเอา predict ก็มีชูริมาชูริมามีอะไร protect ได้ไหม Shapestone มากสุด
right off มือ
Light Off มือ ก็แก้การลากมาตีกระทืบไม่ได้อยู่ดี
right off จระเข้
Light
ถ้ายังไม่ได้อีกคุณ
Light Off จระเข้
right off มาหา Ekko ตัวใหม่ก็ได้อะ
หา Ekko ใหม่น่าจะง่ายสุดเอาจริงๆแล้วผมว่า ก่อนที่จะพาไปดู gameplay นะครับสำหรับ Ekko เนี่ย ผมไม่ค่อยเห็นไอเดียการเล่นแบบว้าวๆเท่าไหร่ ในส่วนของ Ekko อ่ะถามว่ามันว้าวไหม มันก็ว้าวครับ ถ้าเลือดแม่งไม่2อ่ะ สมมติ cost 3แล้ว stat น้อยลงกว่านี้ cost 3ได้3 1มันกลับไป cost 4 4 2ก็ได้ โอเค คือมันดูแรงสำหรับการที่มัน create time trick ได้ไง มันก็เลยต้องไปสัก cost 4ละกัน การ์ดต่างๆของ Ekko ครับ ที่มันเสกมา มันใส่มาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ require ในเรื่องของบอร์ด เราต้องไม่เสีย
อืม
value board มากเกินไป ไม่โดนถมบอร์ด ไม่โดนเคลียร์บอร์ดแบบเละเทะ มันถึงจะใช้แล้ว work สำหรับ Ekko เนี่ย ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเอามาใช้เล่นกับซีเรียน แต่
อืม
ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องเล่นกับซีเรียนแล้วครับ
อ่าคือคู่เนี่ยถ้าจะเอาคู่ที่
ซีเรียนก็อาจจะยังตกกระป๋อง
optimal อ่ะผมอาจจะเห็นว่าเป็นชูริมาอยู่นะครับแล้วอาจจะใส่การ์ดแพ็กเกจซีเรียนด้วยแต่ไม่ใส่ซีเรียน ชูริมามันมี predict เยอะไง อาจจะเล่นกับพวก predict เพื่อให้มัน predict โดนพวกนี้ง่ายขึ้น แล้วชูริมาก็มี
อือฮึ
unit โกโกไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่านะเดี๋ยวผมไปดู patch อีกไม่นานเนี่ย แต่ว่า unit 343ของมันอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> Ekko เนี่ยอาจจะยังไม่เห็นภาพที่แบบเป๊ะๆชัดเจนเท่าไหร่ว่าเอาไปจัดยังไงนะครับ แต่ว่า
อืม
คิดว่าเดี๋ยวก็มีพอเปิดมาปุ๊บ แล้วมีคนเอาคู่ดีๆไปจับอะน่าจะโอเคอยู่ ถามว่า Ekko ต้องการอะไรต้องการ
อืม
predict ครับ แล้วก็ต้องการตัวใหญ่ๆสักตัวหนึ่งหรือไม่ก็ตัวเอามาช่วยเล่นต้นเกมอีกตัวหนึ่งซึ่งตัวเล่นต้นเกมอาจจะไม่จำเป็นก็ได้
โคอาเซีย
เพราะว่ามันมีตัว Ekko ก็ได้มั้งนะ อาจจะเป็นตัวใหญ่ๆสักตัวหนึ่งอะเรเนกตันอะไรอย่างเงี้ยก็ รอดูครับว่ามันจะมีคู่ไหนออกมาบ้าง
อืม
เพราะตอนนี้ยังไม่กล้าฟันธงว่าคู่ไหนมันจะดีที่สุดต้องไปลองจริงๆ อันเนี้ย
ครับ
เรามาดูวิดีโอกันสำหรับ Ekko ดู gameplay ว่าเขาเอามาจับกับอะไร
อืม
Ekko stride ปุ๊บ ได้ time trick แต่เป็น fleeting นะ ต้องใช้ภายใน turn นี้นะครับ ผมชอบเอฟเฟกต์มาก เอฟเฟกต์มันแบบลูกเล่นสวยมาก เนี่ย predict เสร็จปุ๊บ แล้วก็เลือกใบหนึ่งจั่วขึ้นมาครับ เนี่ย จากที่เห็นน่ะเขาเอามาเล่นกับ Hibernating Rock Bear ครับ แล้วก็มีตัวของ predict ที่เป็น landmark ของตัวชูริมาด้วย แต่ยังไม่เห็นว่าเขาเอามาเล่นกับแชมเปี้ยนอะไร อันนี้ create Chrono Break เข้าไป ซึ่ง Chrono Break ใส่เข้าไป 3 ใบเลยปะขอดูความสามารถ Ekko อีกรอบ อ๋อ มันเอา3 Chrono Break ยัดเข้าไปเลย โอเคครับ
ใส่เด็กใส่เด็ก
อันนี้ท่า level up รู้สึกแบบไอ้นี่นะ มีความแฟนตาซีมากเลย เออ ใช่จริงๆ เราใช้แมววอนยิปก็ได้ มันสามารถเล่นในตัวของ deck มันเองได้เลยอ่ะ จะไม่ต้องพึ่งการ์ดแชมเปี้ยนอื่นด้วยซ้ำอ่ะ เราจะเอา Ekko ไปใส่กับแชมเปี้ยนอะไร แล้วดูน่าจะเข้าที่สุด ผมยังไม่เห็นแบบชัดเจนว่ะ
อาเซีย อาเซีย กูอาเซีย
อาเซียอีกแล้วเหรอ
จริงๆนะอาเซียเลย คือ parallel convergence แล้วมันบวกทั้งบอร์ดเลยนะ
ใช่ใช่ผมก็ชอบเพลงอ่ะ
แล้วอาเซียก็ตัวเบลเลอร์เลยนะแล้ว
<laughs> อ๋อ ก็ใช่นี่หว่าอาเซียก็ถ้า Parallel Convergence ก็คือตัวที่มามันก็จะบวก Attack 1
บวกหนึ่งหมดเลยนะ
เนี่ยคือ Parallel Convergence มันจะแรงก็ต่อเมื่อเรามีบอร์ดครับ ซึ่งถ้าคุณสามารถ
เออ
chain ทรัพยากรได้ดีๆอ่ะ ยังไงก็มีบอร์ด เออ แล้วตีแบบนี้ตีเป็น free attack อ่ะ การตีเป็น free attack ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่เก่งมากนะ ถ้าคุณดีไซน์มันดีๆอ่ะ แล้วถ้าใช้คู่กับ Chrono Break เท่ากับว่า <laughs> คุณได้ที่เป็น
อืม
Ephemeral ตะเกียคืนชีพขึ้นมาแบบ อยู่ดีก็ได้ตัวเพิ่มอ่ะ เออ
อืม
เก่งครับ เก่งครับ ถ้า chain combo อย่างเงี้ยเก่งครับ ด้วยความที่มันเก่งในตัวเองอย่างเงี้ย ก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปใส่ เพื่อคู่กับมันแล้วดีที่สุด ก็รอครับ
อาเซีย
อาเซียอีกแล้วเหรอ อาเซียก็ได
อะไรอีกที่จะ
้
generate board โจมตีเก่ง
แต่ถ้าพี่เอาอาเซียพี่จะได้ทหารทรายฟื้นคืนชีพมานะ
ตัวอื่นบนบอร์ดเยอะแยะ
ทีนี้โจทย์ก็คือ Ekko ที่เลือด2เนี่ยแหละครับ มันต้องดูว่าใน
อืม
meta เนี่ยมี deck control deck ยิงเยอะขนาดไหน Ekko ไปเลือดแค่ 2 แล้วลงไปจังหวะไม่ถูกแล้วโดนยิงพิ้วเนี่ยเสียเยอะครับ อันนี้คือเรื่องที่ยากหน่อย
อืม
หรือเอางี้ก็ได้
ถึงแพ้ถึงแพ้จ่าย 4 mana โดน
แต่
Mystic Shot ยิงปลิวก็เหมือนแพ้แล้วครับ
ใช่ก็เหมือนแพ้แล้วอ่ะมันรุนแรงกว่าการที่แบบคุณลงเซตไปแล้วโดน Mystic Shot มันรุนแรงกว่าการที่คุณลงลูเชียนไปแล้วโดน Mystic Shot บางทีอาจจะต้องเล่น Ekko กับทากอนเพื่อ protect มันอ่ะแต่มองว่า
อืมฮึอืมฮึ
อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นครับ ก็อย่างที่บอกว่าใช้ Copy Ekko Practical Copy ไป Ekko เยอะๆ ก็ทดแทนได้เหมือนกัน ปัญหาคือ mana ที่เราเสียไปมันไม่ได้คืนมาไง แต่ถ้าเราเจอกับ deck นั้น ซึ่งเป็น deck ยิง เรามี Ekko หลาย ๆ ตัวก็อาจจะโอเค ซึ่งถ้า Ekko เรา level up แล้วลงไปเลือด 3 อาจจะดีกว่านะครับ เวลาที่คุณเจอกับ deck ยิง เพราะมันต้องใช้3 damage ในการยิง อาจจะต้องใช้การ์ด2 ใบ
อืม
ไม่ได้ช็อต2รอบ หรือ Get Excited ทีหนึ่งที่ใช้การ์ด2ใบ คือต้องทิ้งการ์ดใบหนึ่งแล้วใช้ Get Excited อันนี้ขึ้นอยู่กับการเล่นแล้วนะว่าเราจะดีไซน์การลง Ekko ยังไง และนี่คือทั้งหมดครับสำหรับตัว
อืม
Ekko ครับ ในวันพรุ่งนี้จะเป็นการวิเคราะห์ patch nerf ครับ ตอนนี้ patch nerf ออกมาแล้วยาว
อืมฮึอ่าฮะอ่าฮะ
มาก แต่ถ้าคุณลง Ekko ปิ้วแตก
จบ
อะไรพี่
เข้าเพลูเทล่าแพท
โอ้
โอเคมานั่งดูกันมานั่งดูกันจบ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 
ใครอยากเซอร์ไพรส์นะครับ ผมให้ดูแค่นี้เว้ย คุณสังเกตความกว้างของบาร์นะเว้ย เลื่อนให้ดูแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ดูพร้อมกันวันพรุ่งนี้ครับ 3 ทุ่ม เพราะถ้าวิเคราะห์วันนี้ผมจะเจ็บคอมาก